ถามว่ามาลอนดอนต้องฉีดวัคซีนไหม มาได้ยังไง ต้องกักตัวไหม เดี๋ยวเนี่ยจะมาอัปเดต process ทุกอย่าง แล้วก็ขั้นตอนแบบฟังจบปุ๊บ สามารถแพ็คกระเป๋าแล้วก็บินตามมาได้เลยทันทีนะคะ หกเจ็ดพันทุกๆวัน รือกระเป๋ารอบที่สองรอบแรกน้ำหนัก
เดี๋ยวออกสองตัวพอปะ
เหลือรอบสองน้ำหนักเกิน อ่ะ โอ้ยเหตุการณ์ระทึกขวัญมากวันนี้เกือบไม่ได้ไปแล้ว เดี๋ยวเรามาเล่ากันว่าเกิดอะไรขึ้น
I told myself to wait another minute. Yeah.
เราจะได้ไปจริงๆแล้วใช่ไหมคะ โดนหลอกมารอบที่แล้ว ได้ไปแล้ว
รีบมาเลยแล้วนะ
เดี๋ยวกลับมาช่วยทำงานนะคะ
น้อยเดี๋ยวไปเที่ยว
รีบกลับนะจ๊ะอย่ามัวแต่เล่นนะจ๊ะ
ตมก็คือนานมาก น่าจะประมาณเกือบสองชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวไปเอากระเป๋าก่อนนะคะใส่กระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมีคนขับรถมารับนะคะ รอบนี้ไม่ได้นั่ง Uber นะคะ มีคนขับรถพิเศษส่วนตัวมายิ้มหน่อยเร็ว
Yeah, yeah. Okay. Yeah, yeah. I
ไม่ได้ซื้อตั๋วขากลับนะคะทุกคน ตอนเช็คอินก็เลยต้องไปซื้อตั๋วขากลับใหม่ เพื่อที่จะได้บินมา ไม่งั้นก็คือไม่ได้เข้าประเทศนะตอนเนี้ย ตอนนี้ก็คือต้องกลับบ้านไปกักตัว ห้า วันนะคะ ก่อนจะออกไปข้างนอกได้นะคะ
No, we don't. Never outside. We don't go outside. Worshiping the
ค่าที่จอดรถล่ะคะ โดนไปเท่าไหร่ มาตั้งแต่กี่โมงเอาดีๆ
เจ็ดโมงเช้า
<laughs> โดนไปเท่าไหร่ค่าที่จอด ยี่สิบเลยเหรอ ยี่สิบปอนด์นั่นมันแปดร้อยเลยนุ้ยโห
I told you that the world was about to end.
Who gon' watch the sunrise with me? Who
นี่ก็คือแต่งตัวรับซัมเมอร์ นี่ เดี๋ยวจำได้พี่หลุยชอบใส่เสื้อตัวนี้มากเลยนะ ตอนที่เจอเนี่ยครั้งแรกๆอ่ะ มีอยู่ตัวเดียวใส่ทุกวันสมัยจีบเนี่ยบะใช่ปะก็คือใส่ตัวนี้มาจีบเนี่ย เราเจอกันช่วงเดือนนี้ด้วยนะจำได้ไหมประมาณนี้นะคะ ช่วงซัมเมอร์ เป็นอะไรนะ เป็นโชคดีของพี่ตั้งหากเรา จะบอกว่าฤดูซัมเมอร์ของที่เนี่ยมันคือฤดูแห่งความสุขของคนอังกฤษเลยก็ว่าได้นะเพราะว่าทุกคนน่ะจะออกไปตากแดดกินกาแฟไปวิ่งไปออกกำลังกาย คือไปทำกิจกรรมข้างนอกเยอะมากเพราะในหนึ่งปีเขาจะมีช่วงซัมเมอร์แค่แบบมันอาจจะเกิดขึ้นเดือนหรือสองเดือนที่เขาจะได้เห็นพระอาทิตย์ที่สว่างสดใสขนาดนี้ อันนี้คือ happy weather ของเขามาก
You're my summer days, sweet like lemonade. It gets hot, but you
ค่ะจะบอกว่าใครมาเที่ยวที่นี่ให้ระวัง black cab ไว้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเผลอขึ้น black cab นะคะ จะบอกว่าค่ารถแพงมาก แนะนำให้เรียก Uber นะคะ จะถูกกว่าเยอะ ตื่นเต้นมาก
days. You're my summer days.
เราอยู่กันแถว Gloucester Road นะคะกำลังจะมุ่งหน้าไปแถวแถว Harrods นะคะ จะเห็นได้เลยว่าบ้านเมืองแถวนี้ก็คือไฮโซหรูหรามาก
We don't worry about the time.
เลยนะคะ ตามสไตล์คนอังกฤษนะคะ ก็คือดูดี มาก
Got me feeling so alive.
สวยทุกมุมสวยไปหมดนะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับ
Sitting, wishing and hoping sucks.
ย่านที่ กรุงเทพอันนี้น่าจะเป็นทองหล่อ
Never too late to open up.
ปะ สุขุมวิททองหล่อ อะไรอย่างเงี้ยไหม
Got the keys, so let's just drive. Yeah, we try to run away just to stay for one more day. When the tide pulls us a thousand miles away, I'll say, you're my summer
ข้างหน้าตรงนั้นนะคะ นี่ที่ตึกสวยๆนะคะ
days.
นั่นคือ Harrods นะคะ เดี๋ยวไว้วันไหนเราจะมาช้อปปิ้งกันที่นี่นะคะ อันดับหนึ่งนะคะ เรื่องการช้อปปิ้งนะคะ เนบชอบมามาก ก็คือถ้าเห็นคนบนถนนจะเห็นเลยว่าไม่มีใครใส่หน้ากากเลยน้อยมากนะคะ ตามถนนก็คือน้อยมาก แต่ว่าตามห้างนะคะ สนามบินก็ยังใส่อยู่นะคะ
Okay, baby. I've been waiting all year for you, baby.
เขากลับมาเป็นปกติได้ไวมากเลยนะคะ แต่ว่ายอดก็ยังคงพุ่งขึ้นทุกวันประมาณเท่าไหร่เจ็ดพันกว่าคนหกเจ็ดพันทุกๆวัน แต่ว่าเขาได้รับวัคซีนกันเกือบแบบกลับมาแบบคึกคืนกันแล้วนะคะ เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเนอะผับเปิดยัง ผับเปิดแล้วด้วย สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็เป็นเช้าวันแรกนะคะของการกักตัวที่ลอนดอนนั่นเองตอนนี้นะคะเป็นเวลาเที่ยงแล้วนะคะ ก็จะมาอัปเดตถึง process นะคะที่หลายคนถามเยอะมากใน ดี เอ็ม ว่าแบบมาได้ยังไงต้องกักตัวไหมฉีดวัคซีนหรือเปล่าอ่ะอันแรกนะคะคือเรื่องของเอกสารนะคะ ก่อนที่จะเข้ามาอังกฤษจะต้องใช้อะไรบ้างนะคะ การเตรียมตัวก่อนจะเข้ามานะคะ จะต้องมีหนึ่งวีซ่านะคะเนี่ยก็จ้างคนทำวีซ่าเสร็จเรียบร้อยไม่ได้ไปทำเอง แล้วก็ส่วนที่สองนะคะคือโควิด test นะคะ ก็คือเนี่ยไปตรวจโควิดที่โรงพยาบาลรามคำแหงนะคะ เป็น drive thru นะคะ ง่ายมากอยู่บนรถเข้าไปถึงแล้วก็ตรวจตรวจเสร็จก็คือชำระเงินอะไรเรียบร้อยนะคะ ได้ผลภายใน เจ็ด ชั่วโมงเลยทันทีส่งผ่านอีเมลนะคะ ค่าเสียหายอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ เขาเรียกว่า พี ซี อาร์ test นะคะ เป็น test เพื่อเดินทางต่างประเทศโดยเฉพาะนะคะ ก็หลังจากที่เราได้อีเมลแล้วนะคะ แล้วปริ้นอีเมลที่เราได้รับมานะคะ ออกมาเพื่อนำไปเป็นเอกสารเพื่อยื่นนะคะ ตอนเข้าประเทศนะคะอ้ออีกอย่างหนึ่งคือเรื่องตั๋วเรื่องนี้สำคัญมาก คือหลายคนอาจจะไม่รู้ แต่ส่วนตัวเนี่ยรู้นะ แค่รอบนี้แบบเนี่ยพลาด คือเวลามาอังกฤษอะกฎสำคัญคือเราจะต้องจองทั้งตั๋วไปและตั๋วกลับ ไม่อย่างนั้นเราจะเข้าประเทศไม่ได้ เพราะว่าเขาจะกลัวว่าเราจะอยู่ที่นี่นานเกินไป หรือว่าจะไม่กลับบ้านเลยอะไรอย่างเงี้ย อย่างที่สามนะคะ ที่เราจะต้องทำก็คือการ book โควิด test นะคะ เนี่ย book ผ่านเว็บขึ้นเว็บไซต์ให้ข้างล่างนะคะ ก็เป็นการคัดเลือกมาแล้วว่าเว็บนี้ดีที่สุด แล้วก็เปรียบเทียบราคามาแล้ว เพราะว่าเขามีให้เลือกหลายเว็บ book โควิด test นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะได้ reference number มานะคะ เอา reference number เนี่ยมาใส่ใน passenger locator form คือตอนนี้เวลาที่เรามาถึงตม ยู เค อ่ะ เราไม่ต้องเขียนกระดาษแล้วอ่ะ เราจะต้องกรอกฟอร์มผ่านเว็บนะคะ register มาให้เรียบร้อย ฟอร์มเนี่ยจะต้องทำ สี่สิบแปด ชั่วโมงก่อนมาถึงลอนดอน ส่วนตัวโควิด test เนี่ยมันมีหลายแบบมากคืออังกฤษอ่ะเขาฉลาดมากนะ เขามีแบบกักตัว สิบ วัน กักตัว ห้า วัน แตกต่างกันยังไง กักตัว สิบ วันก็จะจ่ายราคาหนึ่ง กักตัว ห้า วันก็จะจ่ายราคา
Beach house, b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 each house.
ส่วนตัวเนี่ยนะคะเนี่ยเลือกแบบกักตัว ห้า วันนะคะ ซึ่งเข้าไปซื้อได้ตามเว็บที่เนี่ยบอกก็คือต้องเลือก day two and day eight นะคะ แล้วก็ day five to release นะคะ คืออะไร ก็คือเขาจะส่งเครื่องโควิด test เนี่ยมาให้เราที่บ้านใช่ไหมคะ วันที่สองของการ quarantine เราก็ต้องตรวจ swab จมูกนะคะ แล้วก็แพ็คใส่ถุงแล้วก็ไปหย่อนที่ตู้ไปรษณีย์ วันที่ห้านะคะ เราก็ต้องตรวจอีกรอบ ตรวจเสร็จแล้วก็ทำการ register ทุกอย่าง แล้วก็ไปหย่อนในตู้ไปรษณีย์ วันที่หก ถ้าผลออกปั๊บ เราก็ออกจากบ้านได้เลย เขาให้ตรวจอีกรอบคือวันที่แปด เพื่อความชัวร์ว่าเราปลอดภัยแล้วจริงไหม ก็เลยจะต้องมี day eight ก็คือตรวจ สาม วัน day สอง day ห้า แล้วก็ day eight แล้วเราก็จะเป็นอิสระนะคะ สามารถไปที่ไหนก็ได้ในลอนดอน นี่คือขั้นตอนการกักตัวของเขา ซึ่งง่ายมาก เดี๋ยวเราจะมา swab จมูกให้ดูกัน พรุ่งนี้ต้องทำเองที่บ้าน ส่วนใครที่ถามว่ามาลอนดอนต้องฉีดวัคซีนไหม ไม่นะ คือเขาไม่ได้เช็คว่าเราฉีดมาแล้วหรือเปล่า แต่เท่าที่เนี่ยได้ยินมา คือเขาบอกว่าต่อให้คุณฉีดวัคซีนมาแล้วที่นิวยอร์ก ที่อเมริกา ที่ประเทศไหนๆ ไฟเซอร์ หรือโมเดอร์นา ถ้าคุณมาถึงลอนดอน คุณจะต้องกักตัวตามระบบของรัฐบาลลอนดอนเหมือนกัน เพราะมันยังไม่มีพาสปอร์ตวัคซีนที่สามารถเข้าประเทศได้เลย
ที่อังกฤษนะคะเขาแบ่งประเภทของประเทศที่ต้องกักตัวเป็น สาม ประเภทดังนี้นะคะ Green List นะคะคือทำโควิด test นะคะตอนถึงหรือก่อน Day ทู และไม่ต้องกักตัวนะคะ ประเทศพวกนี้ก็จะเป็นประเทศที่อยู่ใน ยู เค ไอร์แลนด์นะคะ ออสเตรเลีย ไอซ์แลนด์ นิวซีแลนด์ สิงคโปร์นะคะ เป็นประเทศที่เขามั่นใจว่าปลอดเชื้อนะคะ ส่วนประเภทที่สองนะคะคือ Amber List นะคะ จะเป็นการกักตัวอยู่ที่บ้าน สิบ วัน แล้วก็ซื้อเครื่องโควิด test และสามารถซื้อ Test to Release เพิ่มได้ เพื่อให้กักตัวเหลือแค่ ห้า วันเท่านั้นนะคะ กลุ่มประเทศพวกนี้ก็จะมีออสเตรีย เบลเยียม แคนาดา แคนโบเดีย ไทยแลนด์ Japan อิตาลีนะคะ ฟินแลนด์ เดนมาร์ก ฟรานซ์ เยอรมนีนะคะ ส่วนประเทศที่เป็น Red List เลยคือแบบอันตรายที่สุดนะคะ ต้องไปกักตัวที่โรงแรมตามระบบของรัฐบาลเท่านั้นนะคะ กลุ่มประเทศพวกนี้ก็จะเป็นอาร์เจนตินา บราซิล โคลัมเบียนะคะ อียิปต์ เคนยา ฟิลิปปินส์ โอมาน เนปาล มาลดีฟ แล้วก็อินเดียนะคะ ต้องบอกว่าจริงๆมีหลากหลายประเทศมากกว่านี้นะคะ แต่อันนี้เนี่ยขออนุญาตยกตัวอย่างขึ้นมาให้ฟังกันง่ายๆก็แล้วกันนะคะ และส่วนใครนะคะที่จะเดินทางมาอังกฤษก็จะต้องตรวจเช็คตลอดเวลานะคะ ว่าประเทศไทยเนี่ยอัปเดตล่าสุดอยู่ในกลุ่มไหน เป็น Green List เป็น Amber List หรือว่าเป็น Red List นะคะ เพื่อที่เราจะได้ปฏิบัติตัวให้ถูกตามกฎของรัฐบาลอังกฤษนะคะ
ที่เนี่ยเขาเคร่งมากเรื่องของการกักตัว หลายคนอาจจะคิดว่ากักตัวอยู่บ้านชิวๆเดี๋ยวก็หนีไปไหนก็ได้ ไม่ใช่นะคะคุณขา นี่คือประเทศอังกฤษนะคะ ลอนดอนเขาตามมาถึงที่ คือเนี่ยได้ยินคนเล่ามาให้ฟังอีกทีนึงนะว่าแบบมีเคสเพื่อนเขาอะกลับมาจากต่างประเทศ พอกลับมาถึงลอนดอนเขาต้องกักตัวห้าวัน เขาไม่อยู่ เขาแอบออกไปข้างนอก แล้วเขาก็โกหก staff ที่แบบโทรมาเช็คว่าเอออยู่หรือเปล่า เขาบอกว่าอยู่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 บ้านอยู่บ้านอะไรเงี้ย สรุปคือ staff รอหน้าบ้าน หาตัวไม่เจอ โดนปรับไป สี่พัน ปอนด์นะจ๊ะ แล้วในกฎหมายนะคะ ถ้า search Google ก็คือจะเห็นเลยว่าโดนปรับนะคะ หนึ่งพัน ปอนด์ถึง หนึ่งหมื่น ปอนด์ก็คือ สี่แสน นะคะ เราควรจะต้องรักษากฎระเบียบของเขานะคะ แล้วก็ไม่เสียชื่อคนไทยด้วย แล้วก็เพื่อความปลอดภัยของตัวเอง แล้วก็คนอื่นๆด้วยนะคะ อันนี้สำคัญมาก เอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ การ swab จมูกวันแรกของเนียบในชุดอุปกรณ์ ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้รับ เพราะว่ายังไม่ถึงบ้าน เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะถึง เดี๋ยวมาอัปเดตอีกที พรุ่งนี้นะคะทุกคน นี้นะคะก็เป็นวันที่สองแล้วนะคะของการกักตัว วันนี้นะคะเนี่ยก็เพิ่งได้รับพัสดุนะคะ เป็นแบบนี้หน้าตาแบบนี้นะคะ ในนี้คือเมื่อกี้ฉีกถุงไปแล้ว แล้วพี่หลุยส์ก็บอกว่าหยุดอย่าเพิ่งแกะทำคอนเทนต์ด้วย นี่ โอ้เขามาเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ เป็นกล่องสามกล่องแบบนี้เลย เรามาเริ่มเปิดกล่อง day two กันก่อนนะคะ มีอะไรบ้าง มีหนึ่งค่ะ อันนี้นะคะเป็นถุงพร้อมบาร์โค้ดนะคะ เอาไว้ใส่เวลาที่เราตรวจเสร็จแล้วก็ใส่ถุงนี้แล้วก็ไปหย่อนในตู้ไปรษณีย์สีแดงๆนะคะ ตู้ไหนก็ได้นะคะ มีเอกสารมาให้นะคะ นี่ค่ะ มีชุดตรวจโควิด อันนี้น่าจะเป็นสำลีหรือเปล่า แล้วก็มีหลอด มีอะไรมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ
นี่นะคะคืออุปกรณ์ทั้งหมดนะคะที่อยู่ในเซ็ตโควิด test ของเรานะคะ มาเรามาดูกันดีกว่าว่าต้องทำอะไรยังไงกันบ้างนะคะ
ขั้นตอนแรกสุดนะคะ เราจะต้องเข้าไป register นะคะ ตัว kit นี้ผ่านทางช่องทางออนไลน์นะคะ มันก็จะเขียนอยู่ใน instruction อยู่แล้วนะคะ ชื่อเว็บว่า อาร์ ที diagnostics dot co dot U K เดี๋ยวเข้าไป register ชุด kit นี้ไม่อย่างนั้นนะคะ เรา test ไปอะไรไป มันก็จะคือหมดความหมายไม่มีประโยชน์เลย อ่ะ เริ่มอันแรกนะคะ เขาจะมีไม้แบบนี้มาให้ก็คือ ทุกคนน่าจะคุ้นชินกันก่อนมา ที่โรงพยาบาลเขาจะใช้อันเนี้ยแยงจมูกแล้วก็แยงปากใช่ไหม เดี๋ยวเราก็ต้องทำแบบนั้นด้วยตัวเองมาเริ่ม เขาบอกว่าให้แยงปากก่อนแล้วก็ค่อยแยงจมูกในไม้อันเดียวกันเลยนะ แล้วไงต่อ แล้วก็ใส่มาในนี้นะ นี่นะคะ เขาจะมีหลอดมาให้นะคะ ก็เอาอันนี้ใส่เข้าไปในนี้ ตรงขั้วตรงนี้นะคะ เขาจะมีขั้วให้หัก ถุงเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนก็คือใส่หลอดเข้าไปในนี้เลย ลอกกาวตรงนี้ออกกัน แพ็คอันนี้นะคะ ถ้าเล็กน้อยความจริงแล้วคือเราจะต้องเอาเอ่อผลของเรานะคะ ใส่ไว้ในกล่องแล้วก็กล่องใส่ไว้ในถุง แต่เราดันเอาทุกอย่างใส่ไว้ในถุง
เรียบร้อยแล้วนะคะ คาดว่าน่าจะเป็นกล่องที่หน้าตาน่าเกลียดที่สุดเท่าที่เขาเคยเห็นมาก่อนเลยนะคะ
เรากล่องนี้นะคะ ไปส่งที่ตู้ไปรษณีย์สีแดงนะคะ ซึ่งอยู่ทางหน้าปากซอยนะคะ แล้วเดี๋ยว day five นะคะ เรามาอัปเดตกันอีกทีว่าขั้นตอนจะเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วเจอกันนะคะทุกคน อยากพ้นกักตัวแล้ว อยากไปเที่ยวแล้ว วันนี้นะคะก็เข้าสู่วันที่ห้า ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของการกักตัว คือต้อง register ก่อนเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ทำการ swab จมูกนะคะ ขั้นตอนเหมือนเดิมเลย
เสร็จเรียบร้อยสวยงามมากเลยนะคะ รอบนี้เราก็จะวันนี้นะคะ ไปส่งที่ไปรษณีย์นะคะ ส่วนใบนี้ที่เหลืออยู่นะคะ ก็แปะลงไปบนกระดาษเพื่อจะได้แบบจำได้ว่า เออ ตรวจไปแล้วนะ เป็นบาร์โค้ดนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อย
หลังจากนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผลก็จะออกนะคะ พรุ่งนี้เราก็จะสามารถออกจากบ้านนะคะ ไปเที่ยวลอนดอนได้อย่างเต็มที่แล้วก็สบายใจนะคะอ้อแล้วก็อย่าลืมนะคะ เราจะต้องตรวจกันอีกรอบวันที่ แปด นะคะ ก็คือ สาม วันหลังจากนี้เพื่อเป็นการยืนยันว่าเราปลอดเชื้อจริงๆนะคะ ก็ทำตามขั้นตอนทุก step เหมือนเดิม ก็หวังว่าคลิปของเนี้ยจะเป็นประโยชน์นะคะ เป็นข้อมูลให้สำหรับคนที่อยากจะเดินทางมาลอนดอนในช่วงวิกฤตโควิดแบบนี้นะคะ ก็น่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ เนี่ยก็ทำการหาข้อมูลมาแล้ว แล้วก็มั่นใจว่าเว็บไซต์ที่เนียเลือกก็ดีนะคะ หลายคนอาจจะคิดว่า เอ๊ะ ต้องกักตัว สิบ วันหรือเปล่า ทำไมเนียกักแค่ ห้า วันนะคะ อันนี้ก็สามารถไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เว็บไซต์ที่เนียบอกไป หรือว่าลอง search เข้าไปดูเลยว่าแบบเออเดินทางมาลอนดอนทำยังไงบ้าง มันมีกติกาเยอะแยะมากมายนะคะ หลายเว็บหลายราคาก็แตกต่างกัน แต่ว่าอย่าลืมนะคะ ต้องเลือกเว็บไซต์ที่ government ยอมรับนะคะ ซึ่งถ้าทำตามเว็บไซต์ที่เนียให้ไปก็คือปลอดภัยหายห่วงแน่นอนนะคะ กักตัวแค่ ห้า วันเท่านั้นนะคะ ทุกคนก็สามารถไปเที่ยวกันได้แล้ว ก็ขอให้ทุกคนนะคะ มาเที่ยวอย่างสนุกปลอดภัยนะคะ เจอกันต่อไปใน อี พี หน้าก็จะพาไปเที่ยวนะคะ ในลอนดอนก็กดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยนะ เจอกันนะคะ